สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องห่างหายไปนานเนาะนางก็บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดคลิป ช่วงนี้งานก็หลายเนาะ เฮ็ดโอทีเนาะพี่น้องจังได๋ก็อย่าถิ่มอย่าป้ากันเด้อคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ติดตามตลอดไปเนาะถ้านางมีเวลานางสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็สิแปลกๆตาแน่น้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตัดผมสั้น <laughs> ตัดผมสั้นผมหล่นหลาย หมู่เสี่ยวเพิ่นตัดให้เนาะ ก็บ่ได้คิดว่าสิสั้นขนาดนี้เด้ <laughs> พอตัดไปเล็มไปเล็มมาจังได๋ว่าสั้นคักบัดนี้ก็สร้างเถอะเนาะเดี๋ยวมันก็ยาวแล้ว มื้อนี้นางสิมาเฮ็ดแนวกินเนาะ
ตัดผมปิด 7 วันยังเขาอะไรยัง
อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
ตัดผมปิด7 วันก็คงวะเอาผมปิดคลิปจนมือตาย
กบเนาะมื้อนี้นางสิมาเฮ็ดอ่อมกบ อันนี้กบที่นางบ่ทันได้หั่นนี่ซังดอกเนาะเดี๋ยวซื้อมา ที่เขาหลอกนางแล้วเนาะ เดี๋ยวนางสิมา
จะเอาบ่มี
เริ่มขั้นตอนเนาะ
จะเอาบ่มี
ขั้นตอน
ตอนตัดกบจะเอาบ่
เอามีดมาสิ อันนี้ก็เครื่องส่วนผสมเนาะที่นางสิแกงมีบักเขือบักทั่วแล้วก็เห็ด
อ๋อแก
อันนี้ก็คือยอดอันนะ ยอดบักอื้อ
เอา
เอามามีด
ตัดสุดมันเอาไว้
<laughs>
หยอกอื้อกับหยอด
แล้วก็ผักขะแยงเนาะ
บักหน้ามันเอาหยอดบักอันนั้นหยอดบักอื้อ
เดี๋ยวนางสีมาข่างหมอก็เนาะวันนี้ ข่างหมอฮ้อนอันนี้ก็ นางเตรียมไว้ได้แล้วหมอ
ดีอยู่ว่าคาคาโด
โอ้ย
นั่งไปบอก ในแฟนคลับมาดูเยอะแยะ
แฟนคลับนี่ FC อยู่ข้างหลังนี่ เยอะแยะเลย
ช่วยให้กำลังใจ
FC มา
มาให้กำลังใจ
FC เอาของ
ขยะเอาเนี่ยขยะปะ
FC เพิ่น
ขยะ
ก็เอาของกินของอยากมาให้เนาะอยู่ข้างหลังกล่องพุ่นนางก็บ่อยากถ่ายให้เห็นเพิ่นได้เพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่พร้อมสิเข้ากล่องนะ กินแล้วเก็บได้เด้อ FC เอ้ย
เอาทำงานเอาขยะ
ตอนนี้นางก็เตรียมอุปกรณ์เนาะสิ สับกบเนาะหั่นกบหั่นนะ เดี๋ยวสิมาซูมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
เอาเลยหนูมันไปได้ของเขา
กบตัวบักใหญ่เนาะ สับก่อน
กำลังใจนะแหละ
ตอนอยู่บ้านนี่นั่งกันใหญ่มันหย่อนกบเลยพี่น้องเอ้ย พวก FC ถากินอ่อมกบอยู่ข้างหลังบ่ 3-4 คน
หารเครื่องเด้อออกเงินสดหารเครื่องเด้อ
น้ำตอนใส่ละลาย
สิให้กินผู้ละตอนสองตอนหรอกเนาะบ่ให้ล่วงให้หลายหรอก บ่ได้เฮ็ดนำ
ถ้าสักกระซับมนๆโดนมันจะบ่เห็นตอน เป็นตัวเท่าไหร่ขนาด
สองตัว สอง
ตัวละ35
ตัวละ 35
ซื้อตัวเมียดีกว่ามันตัวไม่ใหญ่ได้เยอะ
เสียงฝักกบผลพี่น้องเอ้ย ยิน3 4อันนี้ บ่ได้กินเฮิงเลยได้อ่อมกบนี่นางก็อยากทั้งอ่อมอยากทั้ง
สั่งไม่กูน้ำในเด้อ
อ่อมแล้วก็อยากทั้งป่นเนาะป่นใส่ขิงพี่น้อง
ได้เลยหนูจะ
แซ่บ
เออข้ามาเย็นวันเสาร์ แต่ตู้เย็นใหม่วันอาทิตย์เห็น เอาสวัสดี
สีอ่อมสองโตมื้อนี้ อ่อมสองโตสีนก็หลายล่ะ
ตัวใหญ่ๆนะ
โตบักใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวทับตัวหน่อยๆเนี่ย
อ๋อ ข่อยเบื่อ FC ข้างหลังนี่แท้ๆ <laughs> สั่งดีดี มาเฮ็ดเองเลยซะ FC เอ้ย ถ้ากินนั้น
ต้องเข้าคลิป
ยังกูไม่เห็นต้องคอยได้ออกแต่เงิน20 บาทประเด็นในอาหารเกินงาน
เอาพันโตใจ
นับตอนให้เพิ่นนั่นแหละเนี่ย
วันนั้นยังมีหนาวให้ข้าตัดตอนใจ ยังกูบ่เห็น
เขาสิคืนเงิน FC เขาสิคืนเงินนะ FC ข้างหลังนี่20 บาทนี่เนาะ โอ้ยอย่าว่าสันว่าสีเนาะพี่น้องเอ้ยหมู่มาเล่นน้ำเนาะ
ไปเงินจะที่ว่าคุณกินฟรีของเจ้าให้หนู
ตอนนี้นางก็ได้หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องหั่นกบเอา ขั้นตอนต่อไปก็คือนางสิปรุงเนาะปรุงก่อน เดี๋ยวสิมาเบิ่งหมอเนาะ
สวยงามเลย
หมอยังบ่ทันฟด เร่งไฟขึ้นดีกว่า
แค่เลยมันอยากได้
เดี๋ยวนางสิมาตำเครื่องแกงเนาะ
บอกเอง
ใส่บักพริกลงไปพี่น้อง ตามด้วยสิงไข่เนาะ สิงไข่
โอ้มันถือไปดินหาสิบบาท
แล้วก็
โอ้
ตำเลยแบบนี้
ถือลอตเตอรี่ว่า ได้กัน
20
โอ้หม้อฟดแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องแกงลงไปเลยเนาะ
มันเมื่อวานขายของ เออเมื่อวานไปดอกขายของ
มาอยู่มันหลายหมด
ขายเสือผ้า ทุกอย่าง
ต่อไปก็ข้าวคั่วเนาะพี่น้อง เฮ็ดอ่อมนี่ต้องใส่ข้าวคั่วเลย
เอาเบื่อเหลือง
เดี๋ยวสิ
อ๋อ
ข้าวเบื่อบ่ข้าวคั่วเนาะ ใส่จัก3อัน มันจังแข็งๆนะ
เอาครัวที่ บ้านน้องมาใส่
ตามด้วยขนอเนาะพี่น้อง นอ คนมาเนี่ย
เสื้อใส่บ้าง
อ๋อ
คนข้าวเบื่อให้มันแตกออกจากกันก่อนเนาะ
มึงเนมักสั่งเนาะจะที่เกียจ
แม่ ได้
ทำบ้าน
อยากได้พี่อยากได้ที่นอนก็
ใส่บักถั่วเนาะ
เนี่ยแบบนี้ก็สวยพี่ชอบแบบ
เดี๋ยวนะ ใส่บักถั่วกับบักเขือแล้วกับ
ใช่ สวยหมดเลย
ใบขี้หูดเนาะพี่น้องนี่ใบขี้หูดเพื่อตัดข้าว นางก็สิกวาดใส่เลย
นี่ก็ได้
สลับอ่ะโปน
ลูกพี่โตก็จะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็เตียงนอน
โอ้นี่สวย ไฮโซนะทำไฮโซ
ใส่ปลาแดกเนาะวันนี้ ขาดบ่ได้ได้ปลาแดกนี่พี่น้องเอ้ย
ความน้องลูกกู อยู่คนเดียวลูกกูบ้างเหรอ
สั่นกะ
อยากได้บ้านแบบนี้บ้าง พี่ชอบบ้านอย่างนี้วะพี่ไม่ชอบแบบนั้น
อ๋อ บ้านพี่ ทำยังไง
บ้านพี่บ้านไม้บ้าน
ใส่
ก็ทำแล้วก็ต่อปูนข้างล่าง
ปลาแดกลงไป จองหนึ่งก่อนเนาะ ตามด้วยเกลือน้อยหนึ่ง
อ๋อ
นี่ไงบ้านพี่บ้านไม้เห็นไหม
โอ้เกลือหลายโพด
บ้านไม้
เราก็สร้าง
เลยเนี่ย
อ๋อบ้านพี่อยู่ติดแม่น้ำเหรอ
มันเห็นนะเนาะ
ไม่มีแม่น้ำแม่น้ำไกล
อ๋อ
เรา
ไม่ได้โซ
เอาออกก่อนน้อยหนึ่ง
บ้านใหญ่เลย
เป็นบ้านไม้
ใส่
ทำไมไม่ทำสองชั้น
น้อย ใส่น้อยเดียวพอแล้วพี่น้อง
ไม่ได้ทำ ทำไม่ทันตอนนี้คิดไม่ทัน
ไม่ถ้ายังทำได้
ตอนนี้ไม่อยากจะทำแล้วอยากได้บ้านปูนอยากทำใหม่
ทำก็ทำดีเลยหนูเอ้ยเงินเยอะแยะ
คน ปกติอะเวลานั่งเฮ็ดกินนั่งก็สิปรุงก่อนแล้วเนาะ
บ้านหนูก็ไม้เหมือนกันแต่ว่าเราทำไม้ข้างบนปูนอยู่ข้างล่าง
ใส่แป้งนัวพี่น้อง
ใช่เหมือนพี่แหละเหมือนบ้านป้า
แป้งนัวนี่บ่ต้อง
พี่ก็ทำ
ใส่หลาย
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครอยู่ข้างบนหรอก
พี่ก็ทุกวันนี้แม่พี่ยังไม่ขึ้นเลย
ใส่หลายแสบหลายเขาว่าซั่นเนี่ย
มีแต่ลูกพี่มันจะขึ้นไฟก็หมดบ้านช่วยพี่ติดต่อไฟเทอะไรทำมาหน้าบ้านหนูมาให้ไง
บางคนเขาก็บอกว่าใส่แป้งนัวหลายๆมันสิเป็นอันนั้นเนาะ
อ๋อ
ต่อไฟจากข้างบนนะพี่
เดี๋ยว นางสิปิดไว้ก่อนถ้าหม้อ
บ้านพี่มันยังไม่
ไม่มีใครนอนข้างบนหรอก
ฟดนางก็สิเอากบใส่เลยเนาะ
ขี้เกียจไม่ขึ้นไป
มีห้องนอนห้องน้ำ
หลายปี
ฉีกเห็ดเข็มก่อนเนาะพี่น้อง
อายุกี่ปีแล้ว
เลยมานี่บ้านแม่เท่ากันกับบ้านแม่
กินน้ำกันหลายคนเนาะ เฮ็ดแล้วก็สิแบ่งให้
พี่อยากจะทำข้างล่างนะบ้านแต่พี่อยากยกขึ้นอีกสูง
เซียวเฮ้ยเกยหักเนาะพี่น้อง
แล้วก็จะเทข้างล่างทำข้างล่าง
ใช่ ใช่ถ้าทำต่อข้างล่างน่ะต้องยก
มันต้องยกขึ้น
ตัวอีกได้นะ
วันนี้มันต่ำ
ใช่เอาให้มันสูงหน่อยนึงอะ
ฉีกเห็ดเข็ม
ให้มันสูงประมาณ
มีจบหมดเลย
นี่
เดี๋ยวสิเปิดหม้อเบิ่งอีกแล้วเนาะโอ้หม้อฟดแห้งเลยพี่น้อง กบเฮาหนาสิสุกแล้วเนาะ
ของถูก
แล้วนางสิใส่พวกเห็ดลงไปเลย
มีตอก มีตอกมีตอก
จะเอาทำ คุยเล่า เอาวันนี้เหรอ เอาวันนี้เหรอ
พี่คิดว่าพี่จะปิดกระจกตรงเนี้ยแหละ แต่ยังไม่รู้เลยคิดไว้เฉยที่มันจะมีตังค์แล้ว
จะไม่
นี่แหละก็คงทำงานนี่แหละ
ขายเท่าไหรมั้ง
นะ
ไม่ขายเท่าไหรมั้ง
ทำ
ไม่ขายดินไปที่นั่น
เพราะว่าแต่ขนาดตัวบ้านยังไม่เสร็จเลย
คนกันเนาะ
ขายไปอะไรนึงก็นี่แล้ว
ประตูก็ ประตู
ทำได้หมดแล้ว
ประตูก็เท่าไหร่แล้วไม่อยากขายแล้วแหละ
นั่งใส่
ประตูก็
ยอดบักอื้อกับอันนั้นเนาะพี่น้อง
ประตูบ้านก็ปาไปเกือบ 20,000แล้ว
เห็ด เดี๋ยวปิดไว้ก่อนผักกะแยงเฮาจังใส่น้ำลังเนาะ
เออเสร็จแล้วก็ทำไป
เดี๋ยว สุกแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดกับอันนี้สุกแล้วนางก็สิใส่ผักขะแยงลงไปเลย ขะแยงลงไปเลยโอ้ยหอมห่วยห่วยอ่อมกบ กินกับข้าวเหนียวห่อนๆให้เข้ากันเป็นยังเด้
ใส่ข้าวคั่ว
400เจ้าบ่วะ
ซิมกันเนาะ
ฮัลโหลเด้ เออ
แซ่บเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บเดสปงไปกินเลยเนาะ
เอามันออกหมูเด็กไทย
เดี๋ยวนางสิปิดแก๊สก่อนเนาะ สุกขั้นตอนเสร็จสิ้น
มันออกแล้วได้หมูหามันเลยกูบ่ได้ซื้อ
ต่อไปก็สิ ตักไปกินเนาะพี่น้อง
ที่ได้ได้บ่ได้ซื้อ
ตักไปกิน
มันไปใส่ละหะ
ครัวเฮาก็สิแคบๆน้อยๆนึงเนาะ
ไปกวดตอนไหน
ตักไปให้ FC ข้างนอกกินก่อนเนาะให้เพิ่นซีเบิ่ง เพิ่นว่าบ่ได้กิน
เดี๋ยวจะไปถามเรื่องเด็กมันเด้อสนะเด้อ
อันนั้นกบ
เออใครว่าพี่จะทำนั่นเป็น
มันสิบ่สำบาย
บ่ได้กินอ่อมกบเพิงแหละเนาะ
เลย เออลูกสาวพี่ทำ
เพิ่นก็อยาก
เดี๋ยวจะไปถามมันเด้อวันนี้
ลูกสาวพี่อ่ะ โอ้สวยนั่นเนี่ย
มันบอกเด็กดูแลมันสิมาแผล
ไม่เคยเห็น
สวยดิแอปเนาะ
ไม่เคยเห็น
มันแผลมันนะฮะ มันไข่
ยังคุยก็ยังจะทาสีอยู่
นี่ แล้วแล้วเนาะพี่น้อง
มาเป็นหมื่นแล้วนะทาสี
อ่อมกบนะอาหารบ้านๆเนาะ ที่นาง
นี่มันออกเด็กหมูนี่นะ
กินจนใหญ่เนาะ แซ่บๆเนาะพี่น้องเอาล่ะนะนางก็สิขอตัวไปกินก่อนเนาะอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เพราะว่า เพื่อนมาเนาะบางคนเพิ่นก็อายกล้องจังซี่นะก็เลยได้เห็นส่ำนี้ เอาแล้วพี่น้องนางก็สิได้ปิดคลิปแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นางเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย